1567บวก893หาร2บวก14
12,999ครับ
กลางวันกินข้าวอะไรกันดีอะ ร้านป้าแมวเหมือนเดิมไหม
พูดถึงหิวเลยอ่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
ทำไมเสียงหัวหน้าห้องดูเอื่อยเฉยจังเลยลูกเหมือนมันไม่กระชุ่มกระชวยเหมือนมันเป็นง่วงๆหาวๆกันนะ
พวกผมเพิ่งไปเรียนปลาร้าเศษกันนะครับ
ปลาร้าเศษเหรอ
ใช่ครับ
ปลาร้าเศษ
สปอร์ต
พละสปอร์ต เรียนพละเพิ่งเสร็จ
ใช่ครับ
อ๋อดีนะครูเก่งภาษาอังกฤษไม่งั้นครูก็แปลนายโดมไม่ได้นะเนี่ยปลาร้าเศษนะลูกนะอ่ะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์รู้จัก คณิตคิดเร็วไหม
รู้จักครับ
1บวก1เท่ากับ2 1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ
16
ถ้าใครตอบได้รวดเร็วแบบนี้ได้จิตวิสัยจากครูทันที20คะแนน เริ่มที่ ก้อย พร้อมนะลูกนะ
ค่ะ
เอาเร็วเข้าว่าพร้อม16บวก78หาร12บวก4
1 1 6 1 6บวก72 1 1 6
ครูตัดจิตวิสัย20คะแนน ก็ลูกช้า ไปต่อเลย อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์เฟิร์น
ค่ะ
169บวก42หาร18บวก7หมดเวลา30คะแนนโดนตัดไป
ครูค่ะแต่โจทย์ของหนูมันยากกว่าก้อยเมื่อกี้อีกอะค่ะครู
ดูความโบกเวกความง้องแงงลบอีก5เลย นาย9
เอาแล้ว
พร้อม226บวก18บวก179หารด้วย20
748ครับ
1567บวก893หาร2บวก14
12,999ครับ
ครูภูมิใจกับเธอมากในก้าวเธอที่สุดของที่สุดของครูแล้ว ครูจะปิดท้ายด้วยคำถามนี้ถ้าเธอตอบได้จิตวิสัยทั้งหมดคนละ10คะแนนเป็นของเธอ พร้อม120,000
1,522
นายก้าวเธอทำให้ครูภูมิใจมากพอแค่นี้ครูภูมิใจที่สุดแล้วคณิตคิดเร็วตัวแทนของโรงเรียนต้องเป็นเธอนายก้าววันนี้แค่นี้ลูกโอ้ดีใจสุดๆโอ้หายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตั้งสติดึงสติก่อนเฮ้ยก้าว อะไรของเองวะเนี่ยครูยังพูดจบไม่จบเลย มึงตอบได้ไงวะเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกคณิตคิดเร็วกูคิดเร็วๆตอบไปเร็วๆไม่รู้ถูกเปล่า
ไอ้ก้าวตอนแรกกูอะคิดว่ามึงเก่งนะ ตอนเนี้ยกูรู้แล้ว เหมือนกูเดะเลย
กูไม่เท่าไหร่หรอก ครูมึงเนี่ย ไหวเปล่าวะ ให้จะถูกทุกข้อขนาดนี้
แต่มึงคิดเร็วไป5 3 4บวก5 2 2
กูตกใจอ่ะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า